สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Waree Life Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาชวนทุกคนไปเก็บผลไม้อีกอย่างเป็นตระกูลเบอร์รี่ แต่ว่าไม่ใช่เบอร์รี่ที่ทานผลสดนะคะ เป็น elderberry ที่นิยมเอามาแปรรูปเป็นน้ำสมุนไพรหรือไม่ก็เป็นชาดื่มนะคะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยค่ะ จะอยู่หลังบ้านทางด้านนู้นค่ะ อยู่ที่ริมรั้วค่ะ
elderberry มีอยู่ตามป่าทั่วไปแต่ถูกมองข้าม เพราะผลสดรสชาติไม่อร่อยไม่โดดเด่น และที่สำคัญต้องนำไปปรุงสุกหรือแปรรูปก่อนจึงจะนำมารับประทานได้ แต่ในความเป็นจริง elderberry มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก จนได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน superfood เลยทีเดียวค่ะ ในผลสุกของ elderberry จะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าเบอร์รี่ชนิดอื่นๆ และยังมีวิตามินซีสูงมากอีกด้วยค่ะ
สรรพคุณเขาสูงมากๆ แต่ก็ไม่ไม่ได้นิยมปลูกนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไม่นิยมเอามาทานสดๆแบบเบอร์รี่ทั่วไปนะคะ elder ตัวเบอร์รี่ตัวนี้นี่นิยมเอาไปสกัดหรือว่าแปรรูปเป็นน้ำดื่มน้ำสมุนไพรหรือว่าทำแยมอะไรอย่างนั้นนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงป่าเบอร์รี่ของเราแล้วนะคะ elderberry ค่ะ ภาษาเยอรมันก็จะเรียกว่า Holunderberren นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ มาชมใกล้ๆกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูลักษณะเขาสุกเต็มที่ก็จะประมาณนี้ค่ะ ปีนี้ออกลูกเยอะมาก ให้ลูกเยอะมาก แล้วก็ใหญ่ลูกใหญ่ คือดูสมบูรณ์นะคะ สรรพคุณทางยาเขาสูงอย่างที่เคยเล่าไปนะคะ เขาก็นำไปสกัดเป็นยาแก้หวัด เพราะว่าเขามีคุณสมบัติในการต้าน ต้านเชื้อเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจค่ะ ต้านเชื้อหวัด ต้านการอักเสบของระบบทางเดินหายใจค่ะ ก็เลยเอาไปสกัดเป็นยาสมุนไพรเยอะเลยค่ะ ก่อนที่จะทำน้ำสมุนไพรเบอร์รี่นะคะ วาลีก็ไปหาข้อมูลดูปรากฏว่าที่บ้านเราก็มีขายนะคะ สมุนไพรเบอร์รี่ elderberry เนี่ยค่ะ แต่แพงมาก สามสิบเม็ดห้าสิบบาท เคยไป <laughs> เคยไปหาข้อมูลดู โอ๊ย ปรากฏว่าทำไมแพงขนาดนี้ อาจจะเป็นด้วยการขนส่งมั้งคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บเบอร์รี่กันค่ะ elderberry หรือว่า Holunderbeeren นะคะ ต้องให้ลูกเขาสุกดำนี่นะคะ ถึงจะนำไปใช้ได้ ถ้าลูกแดงๆเนี่ย ก็ จะมีพิษนะคะ ก็ ผลไม้หรือว่าสมุนไพรส่วน โดยส่วนใหญ่ก็จะ มีทั้งคุณและโทษนะคะ เหมือนที่เขาเรียกว่าเหรียญย่อมมีสองด้านเสมอค่ะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ ต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็พอดีนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะคะ เขาจะเป็นน้ำ น้ำแดงๆประมาณนี้ค่ะ อันนี้ถ้าแห้งแล้วน้ำเขาก็จะ ไม่มีน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บในขณะที่ ที่ลูกเขายังไม่เหี่ยวนะคะ ถ้าเหี่ยวแล้ว น้ำก็จะน้อยค่ะ
ถึงแม้ว่า elderberry จะเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณทางยาอย่างมหัศจรรย์ แต่ก็แอบมีโทษหรือมีพิษนะคะ เพราะในผลของ elderberry จะมีสารไซยาไนด์ โดยในผลสุกร้อยกรัมจะมีสารไซยาไนด์ถึง สาม มิลลิกรัมเลยทีเดียวค่ะ แต่เมื่อนำไปปรุงให้สุกแล้วสารไซยาไนด์ดังกล่าวก็จะหายไป และสามารถนำไปรับประทานได้ค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของผลดิบสีแดงหรือสีเขียว ก็ไม่ควรนำมารับประทานนะคะ เพราะมีพิษจะทำให้เวียนศีรษะหรือท้องร่วงได้ค่ะ
หลังจากเก็บมาเสร็จแล้วเราก็จะมาล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างผ่านๆน้ำก็พอค่ะ ค่ะ หลังจากล้างทำความสะอาดเสร็จเราก็จะมาถึงขั้นตอนเป็นงานยากแล้วนะคะ ก็ต้องใส่ถุงมือค่ะ ตอนนี้จะต้องปิดออกจากปิดลูกของ elderberry ออกจากขั้วนะคะ วิธีการก็ เอาส้อมค่ะ ใช้ส้อม จะได้เร็วหน่อยดีกว่าใช้มือ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ น่าจะเร็วนะวิธีนี้ ถ้าใช้มือบิดทีละลูก ก็ จะช้าค่ะ เพราะว่า ขั้วหล่นลงไปบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องกรองเอาแต่น้ำอยู่ดีค่ะ ตอนนี้เราก็เด็ด ลูก elderberry เสร็จแล้วนะคะ ถัดมาเราก็จะ มาชั่งค่ะ เพราะอะไรถึงต้องชั่ง เพราะว่า เราจะต้องใส่น้ำแค่เศษ หนึ่งส่วนสี่ของจำนวน elderberry นะคะ เพื่อจะได้น้ำสมุนไพรที่เข้มข้นค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาชั่งกันนะคะ นี่เราก็จะชั่ง elderberry ของเรานะคะ
พันเจ็ดเก้าสิบเอ็ดนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัม
เมื่อสักครู่เราชั่งน้ำหนักของ elderberry ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัม ก็ตีซะว่า หนึ่งพันแปดร้อย กรัมนะคะ โดยปกติเราจะใส่น้ำอยู่ที่เศษหนึ่งส่วนสี่ของจำนวนผลไม้ตัวนี้นะคะ เพื่อจะทำน้ำผลไม้น้ำสมุนไพรแบบเข้มข้น แต่วันนี้ก็จะใส่น้ำที่ ครึ่งลิตรเลยค่ะ จริงๆแล้ว สองพัน กรัม เราถึงจะใส่น้ำครึ่งลิตร แต่วันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ นิดหน่อย มันไม่ได้ซีเรียสขนาดว่า จะทำให้มันเจือจางนะคะ สรุปว่าตัดสินใจใส่น้ำไปที่ครึ่งลิตรนะคะ ก็คือ ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ ก็เดี๋ยวเอาไปต้มประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ
ตอนนี้เราก็ต้มมาได้ สิบกว่านาทีแล้วนะคะ ยังไม่ครบประมาณสิบนาทีแล้วค่ะที่เราต้ม ก็ ต้มไฟ กลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ไม่แรงมาก ตอนนี้เราก็ต้มมาครบ สิบห้านาทีแล้วนะคะ กลิ่นหอมเชียวค่ะ ทีนี้เราก็จะกรองเอาแต่น้ำนะคะ ก็จะใช้ผ้าขาวบางแบบวิถีบ้านเราเลยนะคะ อันนี้ก็ใส่ผ้าขาวบางสองชั้น เพราะว่ามันมีขาดบ้างอะไรบ้าง คั้นทีละน้อยๆค่ะ จะได้ บีบน้ำออกได้ง่าย คือน้ำข้นมากเลยค่ะ นี่ถือว่าข้นแล้วนะคะ เพราะว่าดูจากสีเขา คั้นจนกากแห้งประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จนกากแห้งประมาณนี้ ตอนนี้เราก็กรอง น้ำ elderberry เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ <coughs> ทีนี้เราก็จะต้องชั่งน้ำหนักของน้ำที่ได้ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้กะปริมาณน้ำตาลถูกค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ
เราก็จะเทน้ำ elderberry ของเรา ที่กรองเสร็จแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย โอ้ ได้พันสี่ห้าสิบเก้าก็ตีซะว่าพันห้าเนาะ เราก็จะใส่น้ำตาลครึ่งหนึ่ง ของปริมาณน้ำนะคะ
คนน้ำตาลละลายแล้วเดี๋ยวเอาไปต้มประมาณห้านาทีนะคะ อันนี้เรื่องความหวานนี่อยู่ที่ความชอบนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำเข้มข้นทำหวานเนี่ย เดี๋ยวเราเอาไป เราไม่ได้ดื่มสดๆนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปผสมน้ำดื่มอีกทีนึงค่ะ เพราะดื่มเพียวๆเนี่ย เราไม่ได้ดื่มเพียวๆเนาะ ถ้าดื่มเพียวๆมันก็เข้มข้นมากค่ะ เราก็จะต้องต้มขวดค่ะ ที่จะบรรจุ ใช้วันนี้ใช้ขวดสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลดีอย่างไร ดีตรงที่เขาพรางแสงนะคะ สีน้ำตาลพรางแสงเนี่ยจะช่วยเก็บ วิตามินได้นานขึ้นนะคะ ระหว่างที่เราต้มขวดเราก็จะต้มน้ำผลไม้ของเรานี่นะคะ น้ำ elderberry ค่ะ ต้มให้เดือดเสร็จแล้วก็หลังจากเดือดก็ประมาณห้านาทีนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะเตรียมน้ำมะนาวสดนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะแต่งรสแต่งกลิ่นด้วยมะนาวสด โดยปกติก็ใส่ประมาณลูกนึงนะคะ แต่นี้เดี๋ยวเราชิมรสเอาที่รสถูกปากค่ะ ไม่ให้เปรี้ยวจนเกินไปนะคะ ตอนนี้น้ำผลไม้เราเดือดแล้วเราก็จะจับเวลาที่ห้านาทีนะคะ เราจะต้มไปประมาณห้านาทีค่ะ จะชิมรสดู อร่อย อร่อยมาก สรุปว่า สูตรที่เหมาะที่สุดก็คือใส่น้ำตาลครึ่งหนึ่งของน้ำผลไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวอีกค่ะ แต่งรสแต่งกลิ่นด้วยน้ำมะนาวนะคะ อืม เปรี้ยวหน่อยๆ อร่อยเลยค่ะ ตอนนี้ขวดของเราก็ได้ที่แล้วเราก็จะเตรียมขวดกันนะคะ ต้องหาอะไรมาช่วยเช็ดช่วยจับ
น้ำ elderberry แล้วก็ตั้งมาครบ เดือดครบห้านาทีแล้วเราก็พอได้นะคะ ก็นำไปบรรจุขวดได้เลยค่ะ นี่เราก็จะมาบรรจุขวดกันนะคะ เราจะบรรจุขนาดร้อนๆนะคะ เนี่ยควันยังออกอยู่เลยค่ะ กรอกใส่ขวดเลยนะคะ จะล้นหรือยังเนี่ยมองไม่เห็น โอ้ยังยัง ขวดสีดำกับน้ำสีดำมองไม่เห็น โอเค น่าจะได้แล้ว ถึงคอขวดแล้ว ทีนี้เราก็ปิดฝาเลยนะคะ โอ้ย อู้ ปิดฝาขณะร้อนๆนี่เลยค่ะ วิธีการดื่มน้ำสมุนไพร Holunder หรือว่า elderberry นะคะ ก็ผสมลงไป นี่ เทลงไปในแก้วค่ะ แล้วก็เติมน้ำจะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาหรือน้ำโซดาก็ แล้วแต่ความชอบนะคะ เสร็จแล้วก็คนๆนิดนึงค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ